เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย พี่ FC เจอไหมเนี่ย เฮ้ย พี่ FC ครับเมื่อกี้เนี่ย ผมได้กลิ่นมาจากตรงข้างหลังนี้นะ ไม่รู้ว่าคือกลิ่นอะไรแล้วก็เห็นมีเหมือนมีผ้าคลุมอะไรสักอย่างนะ นี่เดี๋ยวผมเนี่ยเดินไปดูก่อนนะ เหม็นมากเลยพี่ FC สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ พบกับผมเอก AEK นะครับ ก็วันนี้ผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปที่ห้วยนะ ก็ที่ผมเนี่ยได้เจอกับหญิงสาวเมืองลับแลนะครับ ก็เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะพี่ FC ก็เมื่อวานเนี่ยเห็นว่าผมเนี่ยขึ้นมานะเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ถือกล้องขึ้นมานะครับ ก็เห็นว่า เหมือนว่าจะได้ยินเสียงผู้หญิงนะอาบน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะที่ผมไปหาเห็ดด้านนู้นนะก็จะลองเดินขึ้นไปดูนะว่าวันเนี้ย จะมีคนออกมาหรือเปล่านะ เพราะข้างบนเนี่ยไกลมากเลยนะออกมาหาเห็ดเนี่ย ไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่าที่มาเล่นน้ำเนี่ยขนาดไกลขนาดนี้นะแต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าจะเป็นผู้หญิงนะน่าจะเป็นผู้หญิงหรือไม่ก็เป็นหญิงสาวเมืองลับแลที่ผมเนี่ยได้เจอ รอบที่แล้วนะ แล้วก็เขาบอกว่ามากับเพื่อน ก็โอเคครับพี่พี่ตีเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางไปดูเลยนะ ก็ตอนนี้อากาศเนี่ยเริ่มแบบสายๆฝนเนี่ยเริ่มตกละใกล้ตกแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยรีบขอตัวเดินทางขึ้นไปก่อนนะพี่พี่ตีโอเคครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเจอหรือเปล่าโอเคไปโอเคครับพี่พี่ตีตอนนี้ก็ เดินทางขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะ ก็เมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยเดินมาหาเห็ดฝั่งด้านนู้นนะ ได้ยินเสียงเหมือนคนเล่นน้ำอยู่ด้านบนนี้แหละ แต่ผมเนี่ยจะลองเดินไปดูนะพี่พี่ตีนะ วันนี้ฝนก็ตกทั้งวันเลยนะ นี่ก็เริ่มบ่ายโมงบ่ายสองละ ก็น่าจะ ฝนไม่รู้จะตกหรือเปล่าอากาศ ครึ้มๆยังไงไม่รู้นะ นี่ ผมได้ยินเสียงคนเล่นน้ำจากแถวนี้เลยนะ เมื่อวานผมเนี่ยไปหาเห็ดฝั่งด้านนู้นนะไม่ได้ถ่ายนะพี่ตีไม่ได้โทรศัพท์มานะเพราะว่าฝนเนี่ยตกนะครับ ไกลอย่างนี้นะ หมู่บ้านผมอยู่ฝั่งโน้นเลยนะ ก็ ที่ผมคิดเนี่ย น่าจะใช่นะ นี่เจอในน้ำอยู่ด้านล่างนู้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาขึ้นไปด้านบนนะพี่เวฟสิ ขึ้นไปที่ผมเนี่ยได้เจอกับ ผู้หญิงหรือผู้หญิงเมืองลับแลนะ ผู้หญิงนั้นนะผมเคยเจอนะหญิงสาวคนเนี้ย ที่ผมจะเข้าไปหาลุงหมายรอบหนึ่งเนี่ยผมเคยเจอแก นางอยู่ด้านในนะ ไม่รู้ว่าวันนี้นางจะออกมาหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเหมือนผมได้ยินเสียงนะแต่ว่าไม่ได้ไปดูเพราะว่ามากันหลายคนนะแต่ว่าได้ยินกันหลายคนบางคนเนี่ยหนีกลับเลยนะตกใจนะเพราะว่าไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเสียงผู้หญิงอยู่บนนี้นะเพื่อนผมบางคนเนี่ยหนีกลับไปเลยนะ ว่าโหวิ่งทะลุไปกลับไปนะผมกลับไปเมื่อวานเนี่ยตกใจเขาบอกเขาตกใจนะ เพราะว่าไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นนะผู้หญิงแบบว่ามาอยู่บนเขาแบบนี้นะ โอเค น้ำอยู่ล่างนะพี่ดิ แต่ว่าที่ผมเจอเนี่ยอยู่ด้านบนนู้นนะเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูกันพี่ติ โอเคเดี๋ยวผมจะรีบเดินทางขึ้นไปต่อนะ เนี่ยเมื่อวานนะผมข้างบนนี้เลย นี่นะเราเพื่อนผมบอกว่าเห็นเหมือนมีผู้หญิงอยู่ด้านล่างนะได้ยินเสียงแล้วก็เหมือนเจอแวบๆนะรีบวิ่งกลับลงไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนะ ไป นี่นะครับพี่พี่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย พี่ FC เจอไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่มีน้ำเลยนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ตรงนี้นะพี่ FC เนี่ยที่ผมเนี่ยได้เจอกับหญิงสาวเมืองลับแลเนี่ย เล่นน้ำตรงนี้เลยนะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอ้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่มีน้ำเลยนะพี่ FC นะ เฮ้ย ผมก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่ FC แต่ว่าน้ำเนี่ยไม่มีเลยนะ ผมว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ ดูดิ วันนี้ที่ผมมาวันนี้ผมเนี่ยนั่งคุยกับสาวคนนั้นตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ที่ผมนั่งคุยกับแกกับนางเนี่ย เฮ้ยแต่ว่า ไม่มีน้ำเลยนะ ต้องลองเดินขึ้นไปดูตรงต้นน้ำนะพี่สิ ผมเนี่ยไม่เจอเลยนะ ดูดิ เฮ้ยถ้าวันนั้นผมมาจะไม่ผิดเนี่ยน้ำเต็มเลยนะ น้ำเนี่ยไหลตลอดสายเลยนะ เฮ้ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปดูตรงต้นน้ำหน่อยนะ เพราะว่า ถ้าต่อให้น้ำมันแห้งจริงอะตรงต้นน้ำเนี่ยมันก็ยังมีน้ำอยู่นะ ไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยนะด้านบนเนี่ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วก็ ที่ผมมาวันนั้นเนี่ยหญิงสาวคนนั้นมันหายจากตรงหายตรงนี้เลยนะ เนี่ยหายตรงนี้เลยต่อหน้าต่อตาผมนะผมมองตลอด อยู่หายไปเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันใช้วิชาหรือคืออะไรนะ เฮ้ย ไม่มีน้ำเลยนะพี่ๆสินะ ข้างบนเนี่ยก็ไม่มีได้ยินเสียงไม่มีเสียงอะไรเลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้นะแต่ตอนนี้ผมงงหมดแล้วทำไมไม่มีน้ำเลยนะ ดูดิตลอดสายนะครับพี่ๆสิ เฮ้ย แต่ว่าด้านล่างนู่นน่ะมันมีน้ำนะ แล้วไม่รู้ว่าน้ำไหลไปทางไหนด้วยนะ ทำไมลงไปถึงด้านล่างนู่นนะตรงนี้ดูดิไม่มีน้ำเลยนะ นี่มันเป็นไปได้ยากนะพี่ตีถ้าต่อให้ข้างบนมีน้ำเนี่ยน้ำมันอาจจะซึมแล้วก็ลงไปไหลด้านล่างนู่นนะที่ผมถ่ายให้ดูแรกๆนะ แต่ตอนเนี้ยไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย ผมเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยนะว่าวันนั้นเนี่ยผมมาเนี่ยน้ำเยอะมากเลยนะเพิ่งไม่กี่วันด้วยนะแล้วฝนตกทุกวันนะ เฮ้ย มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ที่น้ำมันจะแห้งไวขนาดนี้นะเพราะแดดเนี่ยไม่ออกเลยนะ ผมว่าเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะ ดูดิมันก็เหมือนเป็นบ่อน้ำเก่าแต่มันไม่น่าแห้งขนาดนี้นะ เฮ้ยพี่ตีดูดิ เฮ้ยมันก็มีน้ำนะด้านบนเนี่ย แต่ว่า เฮ้ย น้ำมันไหลแค่นี้นะพี่ตีดูนี่นะ มันมาหยุดแค่ตรงนี้นะ นี่ เจอไหมครับนี่น้ำมันไหลแค่ตรงนี้นะ แล้วมันก็หายไปตรงนี้เลยนะ เฮ้ยเป็นเกิดขึ้นได้ไงวะเนี่ย น้ำมันก็ไม่มีเลยนะ ด้านล่างนู่นเลยนะผมเดินขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูตรงต้นน้ำอีกหน่อยนะ แต่ว่าด้านบนเนี่ยเหมือนผมจะได้ยินเสียงน้ำอยู่นะ ได้ยินไหม กลิ่นไม่รู้นะกลิ่นอะไรมันเหม็นมากเลยแถวนี้ โอ้ดูดิ ตรงนี้ก็มีน้ำนะพี่เพชรตี โอ้น้ำมันอยู่ข้างบนนี้เยอะเลยนะ เนี่ยคือต้นน้ำนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปดูด้านบนอีกหน่อยนะ ดูดิ น้ำเยอะมากเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ตรงนี้กลิ่นเหม็นมากเลยนะไม่รู้คือกลิ่นอะไร ทำไมตรงด้านล่างเมื่อกี้เนี่ยกลิ่นเหม็นมากเลยนะ โอ้ดูดิน้ำเยอะเหมือนกันนะพี่เจ ก็โอเคนะน้ำเยอะมากนะพี่ๆวันนี้ ข้างบนนี้น้ำเยอะนะด้านล่างเมื่อกี้นะไม่มีน้ำเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกิดขึ้นได้ยังไงนะแบบนั้น ดูดิ น้ำก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ หรือว่าอาจจะเป็นตรงนี้นะที่เพื่อนผมเนี่ยได้ยินเสียงนะเพราะเหมือนว่ามีได้ยินเสียงคนเล่นน้ำนะแต่ว่า ผมมาเนี่ยผมก็ไม่เจออะไรเลยนะ แต่ผมลองเดินไปดูหน่อยนะ น้ำก็เยอะนะแต่ว่ามีอยู่ช่วงที่แบบน้ำมันขาดตอนไปนะ เฮ้ย ผมมีอะไรให้ดูนะพี่เพชรตี เฮ้ย นี่มัน เห็นเป็นกระสอบถุงปุ๋ยนะ มาดูนี่พี่เพชรสิ เหมือนว่าคนจะมาแคมป์นะตรงนี้ ไม่รู้มาแคมป์อะไรนะ เจอไหมพวกกระสอบนี่เยอะมากเลยนะ ตกใจเหมือนกันเลยคิดว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนหน่อย ผมว่าต้องมีอะไรให้ดูข้างบนแน่เลย กลิ่นเนี่ยติดจมูกผมเลยนะตรงด้านล่างเนี่ยไม่รู้ว่ามันกลิ่นอะไรนะ ข้างบนนี่มันเป็นน้ำตกแบบนี้เลยนะ โห สวยเหมือนกันนะพี่เพชรตี อ๋อเป็นน้ำตกแบบนี้นะ ก็โอเคนะสวยโอเคนะ ได้อยู่ แต่ว่าไม่รู้จะแห้งหรือเปล่านะดูดิ ไหลจากด้านบนนู่นเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยติดจมูกผมมาเลยนะตรงด้านล่างเนี่ยไม่รู้ว่าคือกลิ่นอะไรนะ แต่ว่ากลิ่นเหมือนเน่าๆหรืออะไรสักอย่างเหมือนน่าจะเป็นพวกสัตว์อะไรเน่าตายแถวนั้นนะ ก็โอเคนะพี่ FC ขึ้นมาถึงด้านบนนี้นะไม่เจอใครเลยนะ พยายามเดินขึ้นมาดูตลอดทางว่า หญิงสาวที่เพื่อนผมเนี่ยได้ยินกันเมื่อวานเนี่ยคือใครกันแน่นะไม่เห็นเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้บอกเพื่อนผมนะว่าแม่น้ำสายเนี่ย ผมเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ แต่ว่าวันนั้นนะผมมาเนี่ยผมได้ยินเขาบอกว่ามีเพื่อนเข้ามาด้วยนะแต่ว่าผมเนี่ยรีบกลับก่อนแล้วนางก็หายไปเลยดีนะผมว่าไม่ได้ตามไปไกลนะเริ่มแปลกๆแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มแปลกแล้วนะ ให้เดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางกลับเลยดีกว่าพี่ FC น่าจะไม่เจออะไรนะ ก็เป็นหน้าผาแบบนี้เลยนะ ดูดิ ไม่รู้ว่าใครมาแคมป์อะไรตรงนี้ดูดิ พวกถุงพวกกระสอบอะไรเยอะแยะมากเลยนะ ไม่รู้ทางนี้ไปได้หรือเปล่า กลับทางเดิมดีกว่า เพราะทางนี้ก็น่าจะเดินได้ โอเคพี่ FC เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างเลยนะ ตอนนี้ขอเดินทางกลับก่อน เพราะเดินทางขึ้นมาไกลมากแล้ว ฝนไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะเมื่อกี้เนี่ยฝนเนี่ยหยดโปรยๆลงมาแล้ว ดูจากการวิธีการเรียงหินพวกนี้แล้วเนี่ย เหมือนจะเป็นเหมืองแร่เก่านะ ถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ย เป็นไปได้นะดูจากทรายพวกดินแล้วเนี่ย ผมว่าถ้าน้ำไหลมาเส้นนี้จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะทำแร่ได้นะ เพราะว่าดูจากเขาเอาหินมาเรียงกันเนี่ยน่าจะเป็นสมัยเก่าแก่มากเลย นะ สำหรับผมเนี่ยถ้าเป็นพ่อผมอยู่เนี่ยเขาจะบอกตลอดนะน่าจะเป็นสายนี้นะนี่ เอาหินมาเรียงกันเยอะๆแบบนี้นะผมว่าน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นที่เหมืองลับแลเหมืองแร่เก่านะไม่ใช่เหมืองลับแลเป็นเหมืองแร่นะพูดผิดก็ต้องขออภัยพี่ตีนะเป็นเหมืองแร่เก่านะเนี่ย นี่ ตำนานเหมืองแร่เนี่ยพี่ๆ FC ก็น่าจะเคยได้ยินกันอยู่นะ เขาทำกันยังไงนะ น่าจะใช่แบบนี้นะเอาหินมากองกองกันตรงกลางอย่างนี้นะ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะ เดี๋ยวรีบเดินดีกว่า กลิ่นเนี่ยเริ่มเหม็นอีกแล้วนะโอเคพี่ FC เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะ พี่ FC ครับเมื่อกี้เนี่ย ผมได้กลิ่นมาจากตรงข้างหลังนี้นะ ไม่รู้ว่าคือกลิ่นอะไรแล้วก็เห็นมีเหมือนมีผ้าคลุมอะไรสักอย่างนะ นี่เดี๋ยวผมเนี่ยเดินไปดูก่อนนะเหม็นมากเลยพี่ FC ไม่ไหวนะพี่ FC กลิ่นทะลุเสื้อเลยนะ โหกลิ่นแรงมากเลย ไม่รู้ว่าใครเอาอะไรมาทิ้งเอาไว้แต่ว่าเหมือนว่า จะเป็นเหมือนเอาผ้าคลุมเอาไว้นะผ้าสีเหลืองคลุมเอาไว้นะ เนี่ยอยู่ตรงหลังโขดหินนี้เลยนะ กลิ่นแบบสุดเอาละกลิ่นเอาเรื่องนะพี่ตี นี่ใครเอาอะไรมาทิ้งเอาไว้ไม่รู้นะ น่าจะเอากล้องเข้าไปได้นะ กลิ่นแรงมากขนาดเมื่อกี้ผมเดินไปแค่ตรงนี้นะ ผมเนี่ยไม่กล้าอยากจะเดินเข้าไปต่อเลยนะ มองไม่รู้นะคืออะไรนะแต่ว่าเหมือนว่ามันเอาผ้าคลุมเอาไว้อยู่นะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยเหม็นมากเลยนะ น่าจะเป็นพวกสัตว์เน่าหรือเปล่านะ เนี่ยอยู่ตรงหลังโขดหินนี่เลยนะ ไม่รู้คืออะไรนะ ผมออกจากตรงนี้ก่อนนะพี่ตี ผมก็ไม่รู้ว่าคือกลิ่นอะไรนะ แล้วไม่รู้ใครมีตัวอะไรตายหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกสัตว์อะไรหรือเปล่าแล้วเอาผ้ามาคลุมเอาไว้นะ เห็นไหมนะฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ในกล้องมองไม่เห็นเฉยเลย กลิ่นเหม็นเน่ามากเลยเมื่อกี้นะผมว่านะผม ได้กลิ่นอะไรแปลกๆตอนผมเดินขึ้นมานะ น่าจะเป็นพวกสัตว์เน่าหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะเป็นพวกสัตว์เน่า แต่ว่าเหม็นอยู่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางกลับดีกว่าพี่ตีไม่รู้คือกลิ่นอะไรกันแน่นะ เหม็นมาก ก็ ลงมาถึงนี่นะพี่ตี ก็ตรงนี้คือ จุดตรงนี้นะที่ผมเนี่ยได้เจอกับหญิงสาวปริศนานะที่นางนี่ออกมาจากเหมืองลับแลนะ นี่นะตรงนี้นะเป็นแอ่งน้ำเลยนะ ไม่รู้ว่า น้ำมันแห้งได้ไงเนี่ยผมงงมากเลยนะ ผมลงมาเมื่อกี้ผมยังคิดอยู่เลยว่าเพราะว่าข้างบนเนี่ยน้ำแรงมากเลยนะเดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้ดูด้านล่างนะพี่ตีข้างล่างเนี่ยน้ำเยอะมากเลยนะ ตรงเนี้ยน้ำแห้งไปหมดเลยนะ เพราะวันนั้นนะผมมาเนี่ยเจอกับ หญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ตรงนี้นี่ หินก้อนนี้นะ แล้วผมก็นั่งคุยกับแกตรงนี้ มันเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าข้างบนเนี่ย น้ำลงเยอะมาก แล้วมันเป็นไม่น่าจะเป็นไปได้นะที่ว่าน้ำมันจะแห้งนะตรงนี้ เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันนู่นนะว่าน้ำเนี่ยมาจากเส้นทางไหนกันแน่นะ หรือว่ามันเป็นแบบ เส้นแบบพวกธรรมชาตินะน่าจะเป็นตามธรรมชาติแต่ลองลงไปดูกัน ว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าเมื่อกี้นะกลิ่นอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าเหมือนน่าจะเน่าเหม็นไปแล้วผมก็เลยไม่อยากจะเปิดดูนะไม่อยากจะดูภาพอาตาปัจจัยไม่รู้ว่าน่าจะเป็นพวกสัตว์นะ คลุมกับผ้าสีเหลืองคุ้นๆอยู่นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคือผ้าอะไรนะแต่ผมไม่ได้เปิดดู เพราะว่าเหม็นจริงๆนะเพราะว่าตรงผ้าเนี่ยมันก็ติดแบบเหมือนเป็นน้ำเหลืองๆเหม็นๆไปละ เลยไม่อยากจะถ่ายนะ เหม็นมากเลยผมไม่อยากเข้าใกล้เลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอเค น้ำนี่ก็แห้งไปหมดเลยนะไม่แน่ใจนะว่า เป็นเพราะอะไรนะก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันโอเค ครับพี่ตีเดี๋ยวเจอกันด้านล่างนะ นี่นะพี่ตี น้ำเนี่ยไหลตรงด้านล่างนี่นะผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่า น้ำเนี่ยทำไมด้านล่างนี้แรงจังนะเดี๋ยวลงไปดูกันนะ เพราะตรงนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะ เฮ้ยน้ำมันแห้งหมดเลยนะ ดูดิ แต่ว่าด้านล่างเนี่ย น้ำมันยังไหลอยู่เลยนะ เอ้า เหมือนว่ามันจะไหลจากตรงนี้นะพี่ตีนะ ไหลลงไปด้านล่างนู่นนะ เฮ้ย มันน้ำมาจากทางไหนวะเนี่ย แต่น้ำเนี่ยออกมาจากตรงรูนี้นะดูดิเจอไหม ข้างล่างน้ำเยอะมากเลยนะ โหเป็นแอ่งน้ำเลยด้านล่างเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าน้ำเนี่ยมาจากทางเส้นทางไหนกันแน่นะ มีแต่น้ำมันก็ยังไหลลงไปนะใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจนะพี่ตีนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ เพราะน้ำเนี่ยมันก็ต้องไหลมาจากด้านบนนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยน้ำเต็มน้ำเยอะมากเลยนะ เฮ้ย เกิดขึ้นได้ไงวะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นไปได้ไงนะ แต่ว่าตอนเนี้ยกลิ่นเน่ายังติดจมูกผมอยู่เลยนะ ไม่น่าเข้าไปใกล้เลยนะ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ ไม่เจอนะวันนี้ก็ไม่เจอจริงๆนะ เพราะวันที่ผมมาเนี่ยพาน้องลูกลุงหมายนะมาเล่นน้ำตรงนี้เลยนะ แล้วก็ ข้างบนนู้นนะ ด้านบนที่ผมเจอกับหญิงสาวปริศนานะหญิงสาวเมืองลับแลนะทุกวันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยต้องลองเข้าไปดูนะว่าเป็นใครกันแน่นะ ว่าทำไมเนี่ยมาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้แล้วก็ ต้องลองถามจริงใช่เธอใช่นางจริงไหมนะที่มาเล่นน้ำตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ด้านล่างนะผมขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่ๆครับพี่ๆตีตอนนี้ก็ผมเนี่ยเดินทางกลับลงมาแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะพี่ๆตีก็เมื่อกี้เนี่ยโทรหาเล็กลองถามเล็กเลยนะเล็กบอกว่าให้ลองกลับไปดูก่อนนะว่าตรงไหนนะ
ก็โอเค
ไม่รู้ว่าเหมือนเล็กเนี่ยจะมีอะไรจะบอกผมนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางกลับก่อนครับพี่ๆตีเดี๋ยวไปเจอ กันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับพี่ๆตีเดี๋ยวสำหรับคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยขอลาเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ